สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะอยู่ที่ทุ่งนาครับ มาทำการซ่อมคันนากัน น้ำกัดน้ำเซาะพี่น้องเอ้ย ขาดทุกปีรถ น้ำมันมาแฮงครับ ขุดดินมาใส่ให้มันเต็ม ครับ ใช้เวลาพอสมควรครับ ตรงนี้ ก็เสร็จไปแล้วครับ จุดที่หนึ่ง คอยดูว่ามันจะยังไง ถ้าน้ำมามันจะอยู่ไหม ไปต่อจุดที่สองครับ นี่จุดที่สองนี่หนักเลยครับ ขาด น้ำเซาะขาดเบิด เหนื่อยหน่อยครับ ใช้เวลาหน่อยกว่าจะเสร็จตรงนี้ จุดนี้ ก็ซ่อมคันนงคันนาเสร็จก็จะทำการหว่านกล้าครับ ทางบ้านพี่น้องท่านได้เอาไปเนาะกล้าเด้เนาะ ของผมเพิ่งเริ่มครับ เพิ่งเริ่มปิดนงปิดน้ำแล้วก็สิทำการไถอีกรอบแล้วก็สิตกกล้าครับ ก็เสร็จสิ้นครับจุดที่สอง มาลุ้นดูน้ำมามันจะอยู่ไหม